สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ที่ผมพูดถึงเรื่องของน้องจ้าวลู่ซือนะครับ ในคลิปที่ 1 นั้น ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นช่องแรกในประเทศไทยที่วิเคราะห์อาการของน้องเขาได้อย่างถูกต้อง แล้วนำไปสู่การวินิจฉัยโรค Conversion Disorder หรืออีกคำหนึ่งก็คือ Functional Neurological Disorder ต่อมาเนี่ยก็เฉลยมาว่าเป็นโรคนี้จริงๆนะครับ แล้วในคลิปที่ 2 ผมก็ได้ทำนายไว้ว่าน้องเขาจะต้องดีขึ้นและหายดีอย่างแน่ๆ เหตุผลที่ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือการที่น้องเขากล้าที่จะยอมรับว่าเป็นโรคนี้ ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเป็นโรคนี้ ไม่กล้าที่จะยอมรับด้วยซ้ำไป เพราะมันเหมือนกับโรคที่แกล้งทำแกล้งเป็น แกล้งทำตัวน่าสงสาร แต่จริงๆมันเป็นโรคนะครับ มันเป็นโรคจริงๆ น้องเขาเนี่ย การที่เขาจะออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ เขาจะต้องเจอกลุ่มแอนตี้แฟนถล่มว่าโกหกหลอกลวง แกล้งทำ หิวแสง และต่างๆ นานาอีกมากมาย แต่น้องเขากล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะพูดถึงเรื่องในอดีตที่เขาเคยโดนมา แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างจริงจังโดยผู้เชี่ยวชาญ นอกเหนือจากนั้นน้องเขายังมีครอบครัว มีแฟนๆ แล้วก็เพื่อนฝูงที่รักและดูแลเขาอย่างดี นี่แหละครับที่ผมเชื่อว่าทำให้เขาดีขึ้น และวันนี้ครับ มันเป็นจริงแล้วอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เราทำนายไว้ในช่องนี้นะครับ น้องเขาดีขึ้น ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย น้องเขาออกอีเวนต์เป็นครั้งแรก หลังจากที่หายหน้าหายตาไปรักษามาเป็นเวลานานเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ไม้เท้าอยู่บ้าง แต่น้องเขาก็สามารถที่จะออกอีเวนต์ได้แล้วครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังประสบภาวะนี้อยู่นะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของน้องจ้าวลู่ซือเนี่ย ไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ได้มีการเปิดเผยวิดีโอคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยของน้องเขา ตั้งแต่แรกระหว่างการรักษาจนถึงปัจจุบัน ถ้าใครได้ดูเนี่ย ผมคิดว่าถ้ายังมีจิตใจเป็นมนุษย์อยู่บ้างนะ สงสารน้องมากๆเลย ว่าจะต้องเจออะไรบ้าง อาการเขาหนักกว่าที่ผมเห็นซะอีก ที่ผมได้อ่านเนี่ย มันไม่เท่ากับภาพที่น้องเขาบรรยายออกมาในคลิปวิดีโอนั้นเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการที่เดินไม่ได้เลยนะ เดินขาก็ไม่มั่นคง หน้าก็ตอบนะครับ ต้องนั่งบนรถเข็น ร้องไห้ ต้องมีคนดูแลตลอดเวลา แต่เขาก็พยายามแล้วค่อยๆดีขึ้น จนล่าสุดเนี่ย ไปออกอีเวนต์ หน้าเขาดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น จากรู้สึก 37 กิโลกลายไปเป็น 41 กิโล เริ่มมีน้ำมีนวล จากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้เดินได้ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันอยู่บ้าง นะครับ แล้วไม่เพียงแค่นั้นรู้อะไรไหมครับ เขาเนี่ยไม่ได้มีสีหน้าเศร้าหมองเสียใจแต่อย่างใด เขาเนี่ยกลับเป็นคนให้กำลังใจแฟนๆที่ไปรอรับเขาในวันนั้นด้วย ซึ่งผมมองว่าตรงนี้นี่แหละ ที่มันสุดยอดนะครับ โรค Conversion Disorder หรือ Functional Neurological Disorder เนี่ย มันเปรียบเสมือนว่า เรานะครับ ทุกอย่างในร่างกายเราปกติหมด แต่ว่าสมองเราเนี่ย มันไม่สามารถนำคำสั่งไปทำให้ร่างกายปฏิบัติตามได้เลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนกับว่าเรามีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ซึ่งตัวเครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่เสีย ฮาร์ดแวร์ไม่เสีย แต่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันเสีย มันโดนไวรัส นะครับ เวลาคุณมองจอคอมพิวเตอร์ที่มันโดนไวรัสเข้าไปเนี่ย คือหน้าตาของจอของมันก็ปกติ CPU หน้าตาทุกอย่างเหมือนปกติหมดเลย ไฟก็เข้า แต่ระบบมันทำงานไม่ได้ เนี่ยคือปัญหาของโรค Conversion Disorder และเวลาไปตรวจนะครับ มันก็ไม่เจออะไรผิดปกติ ไม่เจออะไรนะ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะมีภาวะทุพโภชนาการ เพราะว่าเขากินไม่ได้ ในตอนนั้น แต่มันก็ไม่ได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมด นะฮะ น้องเขาต้องผ่านวันคืนที่ยากเย็นยากลำบากมาเยอะแยะไปหมด ตั้งแต่การที่โดนบูลลี่ โดน abuse ในที่ทำงานนะครับ จากคนต่างๆมากมาย แล้วก็เก็บมาจนวันหนึ่ง ร่างกายมันทนไม่ไหวแล้ว ซอฟต์แวร์มันก็พัง ก็เลยเกิดอาการโรคแบบนี้ แต่เนื่องจาก ร่างกายเนี่ยตรวจไปแล้วก็ไม่เจออะไร ถ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจน้องนะครับ ก็จะหาว่าน้องแกล้งทำ แล้วผมก็เพิ่งรู้ ว่าแอนตี้แฟนของจีนน่ะ มันเลวร้ายขนาดไหน เพราะว่าผมก็ตามไปอ่านเหมือนกันคือให้เขาแปล ผมใช้ ChatGPT เนี่ยแปลภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษ ก็เข้าใจเลยว่าคนที่เป็นแอนตี้แฟนเยอะมาก แล้วน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่จะต้องรับมือกับเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาเลยนะฮะ เขาผ่านมาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วโรค Conversion Disorder เนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับ มันมีทางรักษาแน่ๆ เหตุแรกเลยครับที่จะนำไปสู่การรักษาที่สำเร็จมันก็คือ เราเนี่ยจะต้องยอมรับให้ได้ซะก่อนว่าเราเป็นโรคนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ หลายครั้งนะครับ แต่ละคนที่ไปหาหมอเนี่ย ก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่มีความผิดปกติอะไร ฟังตรงนี้ดีๆนะครับ เวลาไปหาหมอเนี่ยคนเหล่านี้มีอาการได้หลากหลาย เช่น อาจจะเดินไม่ได้ อาจจะตามองไม่เห็น อาจจะมีอาการใจสั่นเหนื่อยหรือเพลียหรืออาหารกินไม่ได้ น้ำหนักลดท้องเสีย แล้วหาอะไรไม่เจอเลย ตรวจทุกอย่างก็ปกติหมด และคนพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะหาหมอเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ ไม่ถูกใจหมอคนนี้เพราะเขาหาอะไรไม่เจอ แต่คิดว่าเรายังเป็นอะไรสักอย่างอยู่ในร่างกายแต่หมอหาไม่เจอ เปลี่ยนหมออีกคนหนึ่ง หาไม่เจออีก เปลี่ยนหมออีกคนหนึ่ง หาไม่เจอเปลี่ยนหมออีกคน มันต้องมีสักคนที่เจออะไรสักอย่างในร่างกายเรา แต่ปรากฏไม่ใช่เลยครับ เหตุผลที่มันเป็นเนี่ยคือทางด้านจิตใจล้วนๆ มันเหมือนซอฟต์แวร์เรารวน มันโดนไวรัสอะไรเข้าไปสักอย่าง และถ้าเรายังไม่ยอมรับอีกนะครับ เราช้อปปิ้งไปเรื่อยๆ หมายความว่าหาหมอเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ เราก็จะเสียโอกาสในการรักษาไป อาการของเราก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง รักษายากมากๆ ฉะนั้นประเด็นแรกเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องราวของน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยดีมากเลยที่ ทำให้คนรู้จักโรคโรคนี้ ว่ามันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ของมนุษย์ที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมร่างกายของเราได้ เราไม่ได้อยากจะ แขนขาไม่มีแรง เราไม่อยากจะมีอาการชัก เราไม่อยากจะมีอาการตาบอดมองไม่เห็น เราไม่อยากจะมีอาการพูดไม่ได้ แต่มันเป็นที่ซอฟต์แวร์ แล้วน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยเขาเป็นคนที่ยอมรับเรื่องนี้แล้วออกมาพูดนะครับ ซึ่งผมมองว่ากล้าหาญมากนะ ที่ เข้าสู่กระบวนการรักษานี่แหละก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะหรือหมอเขาเปรยมาว่าเราน่าจะเป็น Conversion Disorder หรือ functional neurological disorder นั้น คุณไม่ได้เป็นของคุณ ในหัวอย่างเดียวนะ มันเป็นอาการจริงๆ คุณไม่ได้แกล้งทำคุณป่วยจริงๆ ยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนเดียวด้วยที่เป็น อย่างน้อยมีจ้าวลู่ซืออีกคนหนึ่งที่เป็น แล้วรู้อะไรไหมครับ ในคลิปของน้องจ้าวลู่ซือที่เขาเปิดออกมาเนี่ย เขามีคำบรรยาย มีคำคำหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า one step at a time คือค่อยเป็นค่อยไป แล้วทุกๆ ครั้งที่เขาสามารถที่จะเอาชนะอะไรบางอย่างแล้วเขาดีขึ้นได้เนี่ย เขา เฉลิมฉลองกับสิ่งเหล่านั้น เขายินดีกับสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่กลับมาเป็นปกติ แต่ทุกๆความสำเร็จในการรักษาอาการเจ็บป่วยนั้น เขาให้ความสำคัญเสมอ เป็นการเดินก้าวเล็กๆ แต่มั่นคง ไม่ใช่หวังเดินก้าวใหญ่และก้าวพลาด นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าคำนี้นะฮะของคุณจ้าวลู่ซือน่าจะเป็นคำที่ใช้ประโยชน์กับชีวิตของเราได้ หลายคนเลยทีเดียวนะฮะ หลายคนเลยทีเดียวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แล้วเรื่องนี้มันยังสอนให้เราเห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิต แต่ถ้าเรารู้ตัวเรายังสามารถที่จะแก้ไขมันได้ และน้องเขาทำได้ นะครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ ผมอ่านเรื่องของแอนตี้แฟนในประเทศจีนแล้วผมก็อยากจะ พูดกับคนเหล่านี้นะฮะและที่สำคัญคือ แน่นอนว่าไม่ใช่กรณีของน้องจ้าวลู่ซืออย่างเดียว ถ้าเราเจอเพื่อนเราเจอคนรู้จักเราเขาเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เราเนี่ย ควรจะต้องพยายามเข้าใจเขานะครับ ควรต้องพยายามเข้าใจเขา นะ โรคนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยตรวจอะไรก็ไม่เจอแต่มันเป็นที่จิตใจมันเป็นที่ซอฟต์แวร์ข้างในไม่สามารถสื่อสารให้ร่างกายทำตามได้ และผมเข้าใจเลยนะครับ อันนี้ขอพูดกับคนที่เป็นแอนตี้แฟนหรือคนที่ เห็นคนเป็นโรคแบบนี้แล้วไม่เชื่อ ผมเข้าใจทุกคนนะฮะ ว่าเราเนี่ยก็พยายามจะหาสาเหตุถ้าตรวจทุกอย่างแล้วมันไม่เจอเราก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไร นะฮะ แต่ผมขอให้เราลองจินตนาการอะไรบางอย่าง ลองจินตนาการว่าตัวเราเองในขณะนี้เนี่ยกำลังเป็นที่เพ่งเล็งของสังคม คน1 ล้านคนกำลังมองดูคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะเดินกินนั่งนอนพูดคิด เขารู้หมด คุณทำพลาดเขารู้ คุณเจ็บป่วยอะไรเขารู้ แล้วลองคิดอีกอย่างหนึ่งลองจินตนาการเพิ่มอีกนิดหนึ่งว่า ตอนนี้ ร่างกายคุณมันมีความผิดปกติ คุณควบคุมมันไม่ได้ อยู่ๆคุณก็พูดไม่ได้ อยู่ๆคุณก็มีอาการอ่อนแรงขึ้นมา อยู่ๆคุณก็มองไม่เห็น อยู่ๆคุณก็ชัก ไปหาหมอที่ไหนตรวจก็ไม่เจออะไร ลองคิดแบบนี้ดู และคุณจะรู้สึกยังไง ถ้า คุณเป็น เป้าสายตาของคนอื่นคุณมีความเจ็บป่วยที่อยู่ในหัวของคุณ แต่มันไม่มีใครเชื่อคุณเลย มีแต่คนมาบอกว่าคุณแกล้งทำ คุณสำออย คุณหิวแสง คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองแย่ขนาดไหน นะครับ ขอให้มองตรงนี้เป็นหลัก โรค Conversion Disorder เนี่ย มันไม่ใช่โรคแกล้งทำนะครับ ที่สำคัญมันแกล้งไม่ได้ด้วย ไม่มีใครเขาอยากจะแกล้งทำให้ตัวเองชักให้ตัวเองอ่อนแรงให้ตัวเองทำอะไรไม่ได้หรอกครับ แล้วลองคิดถึงกรณีน้องจ้าวลู่ซือ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเงินทองมีคนรักมากมาย เขาจะทำอย่างนั้น เพื่ออะไร เขาจะแกล้งป่วยเพื่อที่จะให้ตัวเองน่าสงสารไปกว่าเดิม เพื่อให้ตัวเองไม่มีความสุข เพื่อให้ตัวเองเสียชื่อเสียง เพื่อให้ตัวเองขาดโอกาสในการทำงาน ไปเพื่ออะไร เขาไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ เขาไม่ทำแน่ๆ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะให้เขา แกล้งทำแบบนั้น ไม่ว่าใครก็ตามก็อย่าไปคิดทำนองนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็อยากจะบอกอย่างนี้ คือทุกคนนะครับไม่มีความจำเป็นหรอกครับที่จะต้องเข้าใจน้องเขาทุกอย่างไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้าใจคนรอบข้างตัวเองว่าเขาเจ็บช้ำน้ำใจอะไรแต่อย่างใด แต่ผมลองคิดให้ลองคิดอย่างหนึ่งคือ มันจะเกิดผลเสียอะไรถ้าเกิดว่าเราพยายามเข้าใจเขา มันจะเกิดผลเสียไหมถ้าเราเห็นใจเขา มันจะเกิดผลร้ายผลเสียอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่า ถ้าเราพยายามจะช่วยเหลือคนคนหนึ่งในฐานะเพื่อนมนุษย์ ผมคิดว่ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยนะครับมันมีแต่ผลดีด้วย และ ที่สำคัญอะไรรู้ไหมครับ เวลาที่คนเหล่านี้เขาป่วย ผมคิดว่าน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญเป็นอย่างยิ่ง ที่กล้าออกมาเปิดเรื่องของเขาเพราะเขารู้เลยนี่เป็นการเปิดเผยความอ่อนแอตัวเอง ต่อสังคมซึ่งพยายามจะรุมทึ้งเขา พยายามจะแอนตี้พยายามจะด่าเขานะครับ เขากล้าที่จะทำแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นความเข้มแข็งมากๆอย่างหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปที่คนเหล่านี้จะออกมา แล้วถ้าเรามองเห็นถึงความเข้มแข็งแบบนี้เนี่ย เราไม่ควรซ้ำเติมครับ นะฮะเราควรที่จะช่วยเหลือ ถูกไหมครับ การซ้ำเติมเพื่อความสนุกปากของตัวเองไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ มันได้แค่เราทำให้คนคนหนึ่งเขามีทุกข์มากกว่าเดิมเท่านั้นเอง นะฮะ สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้กรณีของน้องจ้าวลู่ซือมากๆนะครับเพื่อที่จะไปเป็นประโยชน์กับตัวเองเวลาที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเจอคนใกล้ตัวที่เขามีอาการอะไรบางอย่างนะครับหรือเจ้าตัวที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะขอให้ดูตัวอย่างน้องจ้าวลู่ซือมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่กล้าหาญ แล้วยอมรับนะครับการยอมรับว่ามันเป็นปัญหาย่อมนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ได้ผลและถูกต้อง แน่นอนนะครับ และเรื่องของน้องเขา ไม่ต้องเข้าใจอะไรเยอะนะครับแต่ผมอยากจะขอให้เราเนี่ยเห็นใจ แล้วก็ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเรียนรู้ นะครับขอให้เห็นใจอ่ะ แล้วก็อยากจะเรียนรู้ว่าเรื่องราวใน การอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์มันเป็นยังไง ถ้าเรามองคนคนหนึ่ง ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พยายาม เข้าใจเขาแค่พยายามก็พอ นะครับไม่ต้องเข้าใจตั้งแต่แรกก็ได้เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ขอให้พยายามเข้าใจพยายามรับฟังด้วยความเต็มใจแค่นี้ผมคิดว่าโลกมันก็น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้น้องจ้าวลู่ซือนะครับได้หายดีไวๆรวมทั้งถ้าเกิดว่าคนไหนที่กำลังประสบภาวะ Conversion Disorder อยู่หรือไม่แน่ใจว่าเป็นแต่ว่า ไปตรวจที่ไหนก็ไม่เจออะไร คุณอาจจะเป็นกำลังเป็นโรคนี้อยู่ก็ได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะครับขอให้ทุกๆคนเนี่ย มีกำลังใจนะมีความกล้าหาญและผ่านมันไปให้ได้วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ